แอดบอกคู่ต่อสู้ ผมยังไม่ได้นี่ทีเลยอะ socialize อันแรกอะจะเล่น story แสงอะตาม request อะไม่ได้เอ้ยยังไม่ได้หาสูตรสำเร็จ mech เลยวะ mech นี่ก็น่าเล่นนะเฮ้ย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 เลเซอร์มาว่ะผมต้องไปเลเซอร์ดิตามบีฟอะตอนแรกจะบอกว่าจะเล่นดิสโก้ผมอยากเล่นดิสโก้แอชอะไปเลเซอร์นะเลโอ้โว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 ้มาครับเลเซอร์มอไฟก็คือเล่น Behemoth เยอะๆนั่นแหละเลเซอร์อันแรกเขียนมาที่ของคุณได้มอบเลเซอร์โดรนเมื่อ unit โจมตีและถูกโจมตีโดรนพวกเขาจะสร้างความเสี่ยงแก่เป้าหมาย cooldown 0.10 วิโดยโดรนจะถูกส่งต่อไปยังพันธมิตรตัวอื่นเมื่อถูกสังหาร LaserCorps Behemoth ผมไม่ซื้อด้วยอะ ดองตังขั้นสุดเพราะไอ้นี่ได้4 บาทใช่ไหมไอ้นี่ก็ได้ตัวละบาทนะเหมือนก้อนหินนะเอ้ยเหมือนปูอะไม่ได้กุนสูตรแล้วเอ้ยแต่ได้ BT ป่ะเอ้ยขอไอ้นี่หน่อยดิ item บัตเติร์ดกับไอ้นี่เก่งนะ กับ LaserCorps เพราะว่ามันดูดเลือดได้มันนับว่าเป็น damage ของ revamp
NaKaMa.
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม กิจกรรม Lucky Coin Season 2 กลับมาแล้ว พร้อมกับแจกมือถือ Poco X4 Pro สามารถดูรายละเอียดทั้งหมดใต้ description ได้เลยครับ item support ไม่อยากได้เลยเลย ไม่อยากได้เลยเลยโล่ก็เฉยๆอะ อันนี้ปะอันนี้ก็ดูง่ายดีนะแต่ผมชอบเล่นมัลไฟอะดิ เบสเฟน I love มัลไฟอะดิ มีบัตเตอร์ละ ไม่มีกุนซูอันสองภูเขาครับยืนทั้งวันมันเจอหรือเปล่าเดี๋ยวให้มันเจอกันอันสองอยากได้อะไรวะเอ้ยไอ้นั่นทำอะไรได้นะเดี๋ยวหาก่อนอะไรที่เราไม่เคยได้บ้างภูเขาไอ้นั่นอะอะไรวะไอ้ใบไม้อะ Elderwood อะเมื่อกี้เรามีให้เลือกอะผมลืมอ่านโดรนมายิงมันตัวมันได้กี่ตัวความเสียหายเวท25หน่วยและ unit ทั้งหมดได้รับโดรนเพิ่มมา1เครื่องอ๋อโดรนได้ทุกคนอยู่แล้วแต่พอเป็น LaserCorps 2 1ตัวจะมี2โดรนคุณสมบัตินี่เป็นส่วนหนึ่งของ Monster Attack ไม่ติดใจมาไฟแล้วเหรอใช่ครับไม่ผมไปขายฝันไว้ไงผมไปคิดมาไว้ไงเมื่อวานไม่ได้เล่นก็นั่งคิดว่าไอ้ trait ต่างๆเนี่ยมันเอามาเล่นกันอะไรได้บ้างก็เลยพูดขึ้นมาว่าผมคิดไว้1 comp ก็คือเป็น Behemoth LaserCorps คนดูก็มีคน donate มาเขาอยากเห็นจัดไปครับนี่ถ้าเราได้ lapis เราดีด้วยนะบัตเตอร์แล้วก็ใส่คนอื่นใช่ไหม เพราะผมมีถอด item ตลอดเวลา mech บวกเลเซอร์ตัว mech จะมีกี่โดรนไม่รู้อะไม่รู้ว่าโดรนมันเสกตอนเริ่มหรือว่า mech ทำงานก่อน อยู่ที่ว่าอะไรทำงานก่อนคุณก็ลองไปเล่นดูถ้า mech ทำงานก่อนโดรนก็มีลำเดียว แต่ถ้า mech ทำงานทีหลังโดรนบนหัว mech จะมี3ลำก็คือตัวแปลงร่างแล้วก็ตัวซ้ายตัวขวาอยู่ที่ว่าอะไรทำงานก่อนเอเดวูจะเก่งขึ้นทุกๆ2วิถ้างั้นก็น่าหยิบเหมือนกัน อันนี้เสียงตัวละครตัวนี้นะไม่ใช่เสียงผม เห็นปะเวลากดปุ๊บมันเสียงมันมาเลย เวลาคุณซื้อไปมันจะได้ยินเสียง แบบนี้ ลองไปซื้อดูครับเสียงมันเป็นเสียงในเกมนะอ๋อไม่ชัดเหรอ นี่ไงว่าชัดอยู่นะแปลกๆครับ ใช่เหรอครับ5 กี่โมง เฮ้ย5 กี่โมงอะไรเขาก็พิมพ์อยู่555ธนูเฮียนี่กุนซูมันหายากมากเลยว่ะคนดู ไม่มีอะไรดีแล้วมีเลเบลอ่ะดีสุดเพราะว่าเราได้โล่มาบล็อกแล้วก็โบนัส damage คือเราต้องการแค่หนึ่งอยู่แล้วเราไป LaserCorps สุด mech ก็ไม่มีประโยชน์ต่อเราเพราะเราเอามา fight แบกอยู่แล้วเราไม่ต้องการหุ่นยนต์มาแบกเลเบล มีมันเลยโลใส่ได้ปะไม่ได้ผมต้องเก็บล็อตไว้ไอเนี้ยใส่ได้ เจ๋งขนาดนี้มาแบบแพ็คเตเกอร์ไหมไม่มีเลยอันนี้เป็นแพ็ค น้องชื่ออะไรนะจำชื่อน้องไม่ได้ละ ชื่ออะไรไม่รู้ตัวนี้เอ้ยตีฟอร์จูนนี่ว่าเลเบลบวกเบสเฟนทำไมอ่ะเมื่อการต่อสู้เริ่มคนที่หมูได้รับโล่ ตามจำนวนพันธมิตรที่ยืนอยู่ติดกันอ๋อก็ถูกแล้วปะก็ได้เนี่ยอ่ะมันต้องยืนติดด้วยเหรอ นี่เพิ่งเห็นนะเนี่ยแต่เราก็ยืนติดอยู่แล้วแต่เรายืนติดแค่หนึ่งไงผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าต้องยืนติดกัน
Our wills align.
แต่ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ายืนติดอันนี้มันได้ 5% ใช่ไหมแต่ถ้ายืนติดเข้าไปอีกมันก็จะเยอะขึ้นปะได้รับโล่ป้องกันความเสียหายและโบนัสตามจำนวนพันธมิตรอ๋อได้เยอะขึ้นครับก็คือยืนติดอันนี้ได้แค่150แต่ถ้ายืนเยอะกว่านี้ก็จะได้เยอะกว่านี้มันไม่มีอะไรดีแล้วเมื่อกี้ mech ก็ไม่ดี Phantom ก็ไม่ดี Phantom ลด1คนกับโล่กับ damage Rebel 5% ผมเลือก damage Rebel 5% ดีกว่า เพราะว่า 5% ก็เพิ่ม damage LaserCorps ด้วย ดูดีกว่า สามอันเมื่อกี้มันไม่มีอะไรให้เลือกแล้วอะไอ้แค่นี้คือกากน้อยสุดอะไอ้เลเบลอะ
Our wills align.
หมา BKC อยู่จะจับ ธนู คัพเค้กเล่นเป็นเปล่า คัพเค้กเล่นไม่เป็น ส่งละ หนักละหนักละอันนี้เริ่มหนักละ เตรช
I greatest blessing. The grave.
ผมว่าคัพเค้กเริ่มหนักละ
Our wills align.
กุนซูกี่โมงไม่มีปัญหาตลอดเลยวะ เล่นมาไฟที่ไรมีปัญหากับกุนซูตลอดเลยไม่มีวันไหนที่ผมไม่มีปัญหากับมัน กี่โมงเลเวล2ได้แหละโล่350ก็โบนัสเพิ่ม 10% พร้อมยืนก่อนเลเวลหน้าไปเล่นกับอันนี้ปะ ดิสโก้มาแล้วเชนยิงจิ้ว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 เชียเชนซาเวชบินก็ไม่มีประโยชน์ล็อตอีกอัน เอ้ยซ้ายดีสุดเอาไอเทมเพิ่ม โอเค เดี๋ยวก่อนถอดของก่อน ถอดไม่ได้เพราะมันเต็ม กุนซู BT ทีนี้ โลต่อครับ ลงเนโกะผมชอบลงเนโกะเพราะว่ามันได้ เลือดนะ โซลกะมาละโอเคถ้าเล่นมอไฟมีลาปิสควรใส่2กุนซูหรือควรมีดูดเลือดควรใส่2กุนซูครับ2กุนซูคือคีย์หลักแล้วเราก็แค่ตีทิ้งไว้เอ้ยเนี่ยผมมีของโซลกะ ปึ๊บปึ๊บในนี้อะไรที่ไม่ใช้ไอ้แค่น้ำตาเนี่ยไม่ใช้ โว้วโว้วโว้วเคอยู่นะเคอยู่นะเคอยู่นะครับใช่ครับถือว่าเล่นเป็นครับ เล่นเป็นจัฟฟู เดี๋ยวก็โลไปเรื่อยๆ โอเค ขาด3ขาด3ก็ดับร่วมหยิบล็อตอีกอันหนึ่งสบายๆก้อนหินกลายเป็นพื้นซีหน้าไม้ยังครับ เพราะมันสนุกมากเลยนะที่ผมชอบมากเลยฮาเดี๋ยวหลังดับร่วมเราจะได้ LaserCorps 2ละทุกคนจะมีโดรน2ลำช่วยกันยิงจิ้ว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 ถ้าตัวข้างหน้าตายก็ส่งให้ตัวหลังไปเรื่อยๆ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 แล้วก็โดรนไปยิงยิงพวกมันให้หมดพูดถึงไอ้ trait ที่เข้ามาใหม่ของ Anniversary อะ trait reroll เยอะมากเลยนะ อย่าง LaserCorps ผมก็นับว่าเป็น reroll นะเพราะว่ามันเก่งที่3ดาวเพราะคุณยื้อได้โดรนคุณจะทำ damage ได้ไปเรื่อยๆไอ้นอมซี่ก็ reroll ถ้าคุณอยากปั้นนอมซี่อะไรเอ้ยผมเหลืออะไรแป๊บนึงล็อตเชื่อแล้วมันวิ่งเร็ววิ่งเร็วไม่เท่าไหร่กู ping ไอ้วิ่งเร็วเนี่ยไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือ ping ล็อตอยู่เนี้ยฮึบ เล็งก่อนเล็งเล็ง ฮึบโอเค ขออนุญาตเล็งแล้วก็โยเดนเนี่ยโยเดนก็ reroll ใช่ไหมต้อง3ดาวตั้ง5ตัว LaserCorps ไปกันครับ ขออนุญาตเล็ง เล็งไม่ตรงเดี๋ยวตัวไหล ได้ละเบสสล็อตมอลไฟกุนซูบัตเตอร์2กุนซูนี้ผมก็จะมีโดรนคนละ2ลำแล้วใช่ไหม1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็จะมีโดรน10ลำไป ตีมัน ปกปักปกปัก ล้มไปเด็มาแล้วเก็บ stack กุนซูตีตีตี the boss อะไร the boss อะไร the boss the boss อะไร the boss อะไร ตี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  นอนติลุตอันนี้ก็เอาค่าได้นะพันธมิตรไอ้ไหมอันนี้ดิการสังหาร มอไฟโด โซโลกวยโด
I herald the greatest blessing.
ได้อีกทีหนึ่งอะ แม่งเอ้ย กะเหลือแบบ นี้ต้องเหลือ30แล้วแทนละสวย คือเมื่อกี้ผมกะเหลือ40แล้วพอมันมีตัวละครที่ซื้อเงินผมก็เลยดำลงไปไปเมาไฟ LaserCorps ปิ้วปิ้วปิ้ว ทุบเข้าไป ทุบเข้าไปได้ตังค์คืนอย่างเยอะเชนขาด3ยอริกขาด3เดี๋ยวไปขึ้นเวล6นะครับไอคนเล่นไอ้นี่เท่าไหร่แล้วอะโยเดน3ดาวกี่ตัวละ1 2 3ได้เคสลีน4ละ1 2 3 4ขาดมาไฟฮะ อ๋อโยเดนเหมือนกันไอ้ที่กูตกใจโบลแบร์3ดาวด่าน37ก็คือเล่นดูลิส6มันให้แต่ดูลิส แล้วทำไมมีเว่ยด้วยวะ เวล7เว่ย1%ทำไมพี่เขาถึงมีเว่ยนะ How the fuck โอ้
Our wills align.
โอ้โอ้โอ้ของโซลกามีอะไรอะไม่มีตัดฮิวอะไอ้ต้องรอตัดฮิวอาจจะต้อง IE ไปเลยที่เวล7แม่งมีเว่ยเฉยเนี่ยแล้วก็เอามาช่วยวาด ให้มัน3ดาวไวๆเพื่อเรียกเวก้าเหมือนรอบนี้เราจะโดนเวก้ากระทืบปะ โยเดนกี่คนวะเนี่ย ทำไมคนนี้กาเลน3วะ what ข้างด้านข้างไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวกับกาเลนเลย ทำไมกาเลนเขา3ดาวไปละ คิวยาวไหมพีบีไม่มีนะเล่นได้เลยโยเดน2คนนะรอบนี้ พอโยเดนเป็นแบบนี้แล้วแม่งเล่นง่ายนะคนดู เมื่อก่อนถ้าคุณชอบเล่นโยเดนใช่ปะแล้วคุณเล่นชนอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่แม่ง3ดาวช้า อันนี้ต่อให้คุณเล่นชนแต่ถ้าคุณตั้งบอร์ดมาไม่ชนกันมันก็3ดาวไวอยู่ดีไม่รู้ผมคือเมาไฟ LaserCorps ไม่เอาเฮเวนลี่เฮเวนลี่ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้โอมิแวมเข้าไปอีกเพราะอันอื่นมันไม่มีอะไรดีละว้าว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 
Target marked.
ว้าวว้าวก็คือทุกตัวจะมีโอมิแวมจากตาสัญลักษณ์ทีนี้ขึ้นเวลได้ละขึ้นเวลไปเติมเบเฮ6ไอคนนี้เรียกอะไรนะเนี่ย5ตัวแล้วปะ1 2 3 4 5 5ตัวละเอ๊ะ6ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6เขา6ตัว แถมให้เหรอ เอ้ย5ดิผมไปนับในโกะเฉยเลย1 2 3 4 5ตัวทำไมถึงมีการเลนด้วยวะทำไมเขาเปิดเทรดยังไงให้มีการเลน3ดาววะไอ้เหี้ยงงวะงงวะ การเลนเป็นวาเดนกับ story ไม่เห็นมีทั้ง story ไม่เห็นมีทั้งวาเดนเลย ตีมัน มาไฟโด โคบุโกะ3ดาว double อาร์คแองฮะ อาร์ค double อาร์คแองทำไมนะฮิวเยอะอ๋อแรงด้วยแรงขึ้นด้วย ไม่สนอยู่แล้วครับไม่สนอยู่แล้วสู้ผมได้เหรอ สู้ผมได้เหรอ เฮ้ยมันฮิวอะไรขนาดนั้นนะ นี่ไง สู้ผมได้เหรอสู้ผมได้เหรอสู้ผมไม่ได้นะยากอ่ะผมจะต้องไปเจอเวก้า3เราก็แพ้แล้วไอตีเนี้ยน่าจะง่ายเพราะมัน <laughs> ทำไมถึงเล่น <laughs> ดูลิดวะ น่าเหมือนที่ผมบอกอ่ะเหมือนเขากำลังหาสูตรกันอยู่เว้ยซึ่งเราได้สูตรแล้วนะ อยู่ได้เราได้สูตรหมดแล้วนะครับการทำให้เวก้า3ดาวไวๆ การเล่นเขาฟรีโลจน3เปล่าไม่ก็โลที่เหลือแล้วเจอการเล่นเขายังไม่ลงเวก้าเลยนะเขารอเวก้า2ดาวเราน่าจะยังชนะอยู่ปะเขาเป็นคอกเมาแบกแต่คอกเมาไม่แรงอะเดี๋ยวมีแค่จูกันเลต ไม่น่าไหวผมนะครับ ไม่ไหวผมอยู่แล้วไม่ไหวผมอยู่แล้วมานี่โดรนมาไฟพิวพิวพิว จากโดรนมาไฟเปล่าเนี่ย พิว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  โดนเยอะจนบินได้แล้วครับผมค่าตัดฮิวอ่ะล็อตเดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนนี่เราอยู่บนสุดอีกแล้วถ้าไม่ได้ล็อตล่ะไม่ได้ล็อตก็ไม่อยากได้เลยละนูใจแอนได้ <laughs> ดูแม่งเดินกันเลยเอ้ยอยากได้ล็อตอ่ะ <laughs> หนอพี่ผมไม่กล้ากดวิ่งไปเดี๋ยวมันชนนะ นี่ถ้าผมกดวิ่งไปก็มันชนแน่ๆ ไม่กล้าวิ่ง
This is necessary.
ผมโลหาอะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมโลหาออน โลเวล8ก็ได้ <laughs> ยืนเล็งกันทุกคน นี่ผมไม่กล้ากดอ่ะถ้างั้นผมต้องคีโซลกาไปเลย แล้วเหลือโมเรโลชี้อ่ะเป็นไง The Boss Darius เออว่า The Boss ก็ยังไม่ได้เล่นอ่ะ The Boss ใครเก่งวะมันได้อะไรบ้างอ่ะ ขออ่านหน่อยดิคนไหนวะเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย H O อันนี้ ได้เลือดกับ ความเร็วโจมตีนี่มันได้ความเร็วโจมตีเนี่ย ใครต้องการตีเร็วๆเคียน่า The Boss เหรอ ใครต้องการตีเร็ววะใครวะนึกไม่ออก คือมันควร The Boss มันควรเป็นตัวหน้านะครับคีน่าเหรอคีน่า The Boss จุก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 คีน่าผมนึกออกคีน่าตัวเดียวโยเนะลีซินลีซินเคยเห็นแล้วมันไม่มันเท่าไหร่เลย ไดอาน่า ไดอาน่าได้อยู่ไดอาน่าได้อยู่เนี่ยคนนี้เวก้า2ดาวแล้วว่าเวก้าเขาจะ3ดาวเมื่อไหร่นะอีก6รอบใช่ไหม1 2 3 4 5 6ถ้าเขายื้อถึงด่าน6-1นะครับเขาชนะละเลือด38อะนา เอาเออว่ะอานาเออนาเดอะบอสหมอไฟเดอะบอส หมอไฟอีกก็เบอร์หมอไฟเอวิติงวะเนี่ย เซต5 บาทเซต5 บาทเฉยๆผมเคยเจอละ ตีตีตี ตีตียิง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 กูโดนตัดฮิวไม่ได้ทำไมเริ่มเพิ่มตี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  ภาพตรงนี้ไม่สวยเลยว่ะมอไฟมันมองไม่เห็นโดรน มอไฟ damage เท่าไหร่นะ 5,000 กว่าอูเดีย อูเดอะบอสกับอูเดียใครทำงานก่อนเถอะเดอะบอสทำงานตอนเลือดเหลือเท่าไหร่ เลือดเหลือ60เอาเฮียแม่งทำงานพร้อมกันทั้งนั้น <laughs> อูเดียก็60ป่ะผมจำไม่ได้ว่ะ60หรือ50ไม่รู้อูเดียจำไม่ได้ถ้าอูเดีย50เท่ากับเดอะบอสทำงานก่อน what อุ้ยลิงโอ้โหขอบคุณครับ เราได้ตัวแบกเพิ่มละ ถ้างั้นผมต้องบัตรเทอร์เตอร์ลิงเลยเฮ้ยแต่ลิงจริงๆก็มีดูดเลือดอยู่แล้วนะไม่แต่ลิงก็ต้องการอยู่ดี ไอ้ที่เหลือเดี๋ยวของแท้ง เหลือรีเดมกับไอเนี้ย รีเดมกับอันนี้ถ้างั้นผมทำแบบนี้ ปึ๊บ โอเคเพราะว่า Heavenly มัน อยู่ที่ใครก็ได้นะครับอันนี้เหมือนเก่งกว่า Behemoth ธรรมดาอีกอะ Behemoth LaserCorps อะปกติผมไม่ตบคนอื่นแบบนี้นะ เนี่ย ปกติผมจะเลือดไม่เท่านี้แล้วผมต้อง roll โซลกะ3ด้วยซ้ำอะ นี่คือโหดมากเลยอะมันแรงอะอูเดียแซงผล50ถ้าอูเดีย50ก็แสดงว่าติด The Boss ก่อนแล้วติด The Boss เสร็จก็ไปนั่งสมาธิอีกรอบไม่เหรอไม่เห็นมีประโยชน์เลย ไม่เห็นมีประโยชน์เลยทำไมโซลกะต้องใส่ IE ครับเรื่องของกู แล้วกูมีอย่างอื่นไหมล่ะ กูมีล็อตอีกอันหนึ่งไหมล็อตที่เหลือกูไปใส่ไอ้นี่หมดแล้วเป็นกุนซูเลิกถามอะไรโง่ๆควายๆดิ คำถามโง่ๆอ่ะไอ้สัตว์ อีเหี้ยกูไปนั่งดู Challenger คนอื่นเขา live stream เขาใส่ IE ตัวเวทกูไม่เห็นมีใครถามเลย ไม่เห็นมีใครเขาถามเลย นี่ก็ชอบถามจังเลยช่องเนี้ย เฮ้ยเวก้าฮัลโหล เฮ้ยเชนไม่เลี้ยวขวาเอ้ยไม่ใช่มาไฟเลี้ยวขวาดิเชนอ้าวโดรนเยอะมาก <laughs> ชื่อโดรนเยอะมากเฮ้ยใครก็ได้ฆ่าเวก้าหน่อยมันจะตายแล้วใครก็ได้จับอันนี้อะไรอ่ะไม่ได้ดูเลยแชมเปี้ยนที่ซื้อมาจะได้รับพลังชีวิตถาวรที่ไม่เบียดกี่โดน damage เท่าไหร่อ่ะโดน damage 4,000 กว่าต้องยืนอย่างงี้ปะตีตรงกลางตายจริงๆมันต้องยืนเพื่อล้วงอ่ะอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ได้กะ จัดการมัน เฮ้ยไอ้ไงเลียนี่ว่า ตีฟอร์จูน บอร์ดอะไรวะ นี่คนเล่นยาโสเยอะชิบหายดูไม่รู้เรื่อง เทรนเนอร์กับไอตีเร็วอะเฮลิเอียนอะ โอ้สู้ไม่ได้เลยอะมันตายแล้วตัวละครมันให้มาตีตีตีเรื่อยๆมันจะตายยังเนี่ยมันจะ3 ดาวแล้วนะเวก้ามันอะเบเฮ เบเฮเมื่อไหร่ผม6วะเอ้ยผมรู้ละผมหยิบเบเฮไปผมจะให้ลิงเป็น Behemoth มันเลือกได้แค่3 ครั้งเลยจริงๆนับว่า2ก็คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ครั้งที่3อ่ะเลือกเพื่อเราจะเป็น2อะไรเราจะ2 LaserCorps หรือเราจะ2เลเบลอะไรเงี้ย
Last time I ate a plant was never.
นี้ นี้ นี้แล้วลงอะไรเพิ่มอ่ะ ลงคาซิกปะ เพราะว่าคาซิกได้คลิเพิ่ม โยเน3เฮ้ยเดอะบอสไอ้นี่ว่ะเดอะบอสเอท็อกทำไมไม่ทำเดอะบอสโยเนวะ น่าทำมากเลยปะ ได้ตีเร็วอะ ระหว่าง เดอะบอสอัมโบนะครับ vs LaserCorps Behemoth มึงตีกูเข้าไหมอะ เอางี้ก่อนตายไปตา เอางี้ก่อนมึงตีกูเข้าหรือเปล่าเฮ้ยเหมือนโยเดนตายไปแล้วปะตายไปยังวะไอ้คนโยเดนตายยังเนี่ย โยเดนตายแล้วโยเดนเอ้ยยังอีกเหรอ อ๋อยังต้องด่าน6กว่านี่วะเอ้ย <laughs> ด่านหน้าก็ได้แล้วนี่ งือ จบแล้วจบแล้วครับ จีจี พี่โดนดาวตก งือไป ตีมันเอ้ยหลงโดนซีซีจากหลีซินอะไอ ชื่ออะไรอะมาไฟอะ นี่ไงเชี่ยวอลเลย์แบร์เดอะบอสคุณดู <laughs> นี่ไงรู้ยังใครเดอะบอสโหดพวกคุณรู้หรือยังเชี่ย ที่น่ากลัวสัตว์ <laughs> ยังน่ากลัวชิบหายเมื่อกี้ เวก้า3แล้วปะ เนี่ยเวก้า3แล้ว บูม จบแล้วครับเกมมันได้จบลงแล้วทับโฟได้ปะ ของลิงอะที่เหลือ ลิงดีบี ตัวละควย ผมขาดใครไว้ผมขาดเคียหน้านี่หว่า ผมจะไปหาเคียหน้าจากไหน
Time I ate a plant was never.
How to find เคียหน้า
Legends are told in word and deed.
Ready for this?
How to find มา LaserCorps Behemoth Heavenly ครับ เลเซอร์ขึ้นสวรรค์ตีไอริเลีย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 รู้จักเมาไฟปะ ไม่รู้ว่าไอริเลียรู้จักเมาไฟไหมไม่รู้จักก็ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก เฮ้ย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  ไก่เฮียอะไรไก่เฮียอะไร <laughs> รู้จักเหรอบ้าโอ้ยแคปทันปะเนี่ยรู้จักเหรอบ้ารู้จักเหรอบ้า
Legends are told in
รู้จักเหรอเป้าน้องแล้วผมจะสู้เวก้า3ดาวยังไงวะ ไอ้เหี้ยมันสู้ไม่ได้น้อง <laughs> ไฟเทมโป ไม่ได้จะรู้อะเด็กพวกนั้นอะ ไป นี่เราฆ่าเอ้ยเดี๋ยวเซตมันอุ้มใช่ไหมเซตมันอุ้มแล้วมอไฟเปลี่ยนเป้าหมายเอาไม่ต้องอุ้มมันจะตายไปเลย ไปขวาดิมอไฟ นี่เสียเวลาเตียนนี่ โอ้โหเมื่อไหร่ถึงขวาวะเนี่ย ยี่มอไฟตายแล้วไอ้สัส กูสามายืนริมฝั่งนี้ ยิงมันปิ้ว ปิ้วแล้วผมไปเจอเวก้าแล้วผมก็ตาย
We can be heroes.
ผมต้องการ เคลียร์หน้า ผมจะเจอเคลียร์หน้ายังไงวะ
The last time I ate a plant was never.
เคลียร์หน้า เฮ้ยลิง
My journey's only beginning.
ไม่เจอเคลียร์หน้าจริงลงอาทูอิตเก่งกว่าปะแต่ว่า ช่างแม่งลงนี่แหละผมสู้ไม่ได้ พิว พิว ฮะ ฮะไม่ได้ลงเวก้าเหรอ เอ้า มันจะทำเวก้า2ตัวปะเนี่ยน้องน้องน้องเล่นกับระบบ แล้วแม่งเกือบตายนะไอสัตว์เครียดทำไมมันไม่ตายไปวะคือเมื่อกี้ถ้ามันตายก็คือจบแล้วนะ มันเห็นเราเป็นเหยื่อ อีกคนมันก็จะลิเลีย3โอ้โหแต่ละคน เราก็เป็นได้แค่ไอเหยื่อของพวกคนเหล่านี้นะครับ ผมไปได้ยัง ผมไปได้ยังอันนี้ผมไปได้ยังเราก็เป็นได้แค่เหยื่อของพวกมันอะไรมาไล่เลยไม่เขาสู้กัน เวก้าต้องชนะอยู่แล้วดิเวก้ามัน5 บาทนะ ลิเลียมัน4 บาทอะ โอ้โหดูโดนลูกแก้วเดียวเกือบตาย เมื่อไหร่จะไปตีลิเลียโอ้เชี่ยมาไฟตายไปแล้ว อะไรผมไปดูมันสู้กันดิไม่รอบหน้ากูเจอไอ้นี่นี่หว่า <laughs> รอบหน้ากูเจอเวก้านี่หว่า ฉันเป็นได้แค่เหยื่ออารมณ์ของพวกนายรอบหน้าผมตายยังน่าจะตายแล้วมั้ง ถ้าไม่ตายเดี๋ยวขายหมด หาไอลิ เลีย
Legends are told in word and deed.
เป็นไปได้ยากชิบหาย ยืนง่ายที่สุดอะมีโอกาส ทะลุไปตีเวก้า ไม่อยากให้มันเลี้ยวไปหาเวก้าเลยวะมันแค่เดี๋ยวกูตายแล้วมั้งเนี่ย ฝนตก นี่เวก้าแม่งกาก เวก้าไม่เก่งมันไม่เก่งเท่า5 บาทสมัยปัจจุบันเลย อ้าวผมได้ที่2วัตถุ ผมทีเผลอปะผมทีเผลอเขาปะ เดี๋ยวผมทีเผลอนะทีเผลอ ผมเตรียมทีเผลอก่อนผมเตรียมทีเผลอ เตรียมกันเตรียม มาเราเตรียมทีเผลอ <laughs> เตรียมก่อนมันเป็นทางสุดท้ายของเราละ The Last Chance
Tell a different tale. Legends are told in word and
ผมจะไม่ซื้อ5 บาทอื่นด้วย ไม่ใช่เดี๋ยวต้องซื้อวะ
Channel the spirits I feel
ซื้อแต่ห้ามรวมดาวอะ
Wouldn't wish my fate on anybody.
โอ้ไม่เจอเลย เอ้าไอ้เหี้ยแล้วนิ้วไป ขายไอริเลียตัวเมื่อกี้
Legends are told in word and deed.
อีก โอ้ไปดีกว่า ปิงอะน้องเล่นยากไปเมื่อกี้ถ้านิ้วไม่ไปขายไอริเลียผมเล่นต่อนะปิงไอ้ห่าเอ้ยกดไม่โดนเลยอันนี้เราได้อีกหนึ่งคลิปป่ะเลเซอร์ Behemoth ยืนยื้อยิงปิ้วๆเคปิงปิงนี่เคปิงทั้ง300เป็นสนามอารมณ์ครับมาไฟ3ดาวเราเก่งกว่าเวก้าไอริเลียครับ
Oh shoot, don't mean to be rude at all.